สวัสดีจ้า พาน้องแมงดามาเที่ยวเดนมาร์กเนาะจ้าเนาะน้องแมงดา น้องแมงดามาเที่ยวเดนมาร์กจ้า มาเด้อ ทั้งหมด27โตจ้า น้องแมงดาเนาะจ้าเนาะ หอมห่วยๆจ้าหอม อยากบอกว่าหอมมาก สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง พัสดุอีกหนึ่งกล่อง มาหอดมื้อนี้สองกล่อง มาหอดมื้อนี้สองแกะอันที่หนึ่งเนาะจ้ะ คลิปละหนึ่งกล่องพอเนาะ มาเบิ่งกันเนาะ มาเบิ่ง เพิ่งไปเอาของมื้อนี้ เอ้าคือแกะยากแท้ อ๋อเพิ่นมีอัน บ่เข้าใจ บ่เป็นหยังอ่ะ แกะมุนๆก็ได้บ่เป็นหยัง <laughs> ปกติก็คือจวดได้รวดเทื่อเดียวเนาะจ้ะเนาะ บ่เข้าใจคือกัน แผ่นแผ่นแผ่น แมงดา ว้าย แมงดาจ้าเห็นบ่ น้องแมงดา กับทูหอมนะจ้ะ ทูหอม ทูหอม แล้วก็ทูหอม แล้วก็ทูหอมจ้ะ ทูหอม5แพ็ค นะจ๊ะ ตำแจ่วจากมือนะเฮา สิเป็นลมหอม ป๊าดหอมแห้ง เห็นบ่ อุ๊ยน้ำย่อย <laughs> ย่อย <laughs> น้ำย่อยจ้ะนั่น น้องแมงดา อยากกี้กินเลนไหม <laughs> ว้าย <laughs> โพดแล้วเนาะจ้ะเนาะปลาทู ปลาทูกับน้องแมงดา สะออนซอยข่อยแน่ เอาขึ้นไปว่างไว้หัวบอนได้วะ หอม หอมแห้ง <laughs> อยากบอกว่ามันหอมเนาะจ้ะเนาะ หอมอีหลีบ่ได้เว้าเล่นโอ้ยน้ำย่อย โอ้ยนี่ย่อย เห็นแล้ว เห็นหมองมันย่อยแล้ว เสร็จออกดีๆกัน <laughs> พ่อใหญ่สิมาเฮ็ดแนวกินแล้วสิกินยาก หอมแห้งจ้ะแมงดา โอ้ย โพดแล้วเนาะจ้ะเนาะโพดโพดโพโพอีหลี มื้อนี้พัสดุสองกล่อง โชว์ก่อนกล่องที่หนึ่งนะจ๊ะกล่องที่สองเดี๋ยวมีกินโชว์นะ อันนี้เดี๋ยวเอาเสือลงไว้ห้องใต้ดินก่อน เสาร์อาทิตย์ค่อยจะเอา มาแพ็คเขาช่องฟิตไว้เนาะจ้ะเนาะ ปลาทูเค็มปลาทูหอม ตัวแนวข่อย happy นี่คือน้องแมงดานะจ๊ะน้องแมงดาแมงดา โพดโพอีหลีแมงดาจ้า น้องแมงดา หาจานมาใส่เนาะจ้ะเฮ็ดแพ็กเกจงามๆถ่ายรูปอวดหมู่เนาะจ้ะเนาะ แนวใดหมู่สิปล่อยสิจมเนาะจ้ะ อย่าเพึ่งสร้างกันเด้อพี่น้องฮักกันไว้เนาะจ้ะเนาะ รักกันไว้เนาะจ้ะ นับก่อนก็สิว่า บ่ให้ข่อยครบเด้อน้องจุกนะ โกงพี่ได้พี่สร้าง30ตัวสร้างที่แรก30ตัวสร้างที่สอง50ตัวได้มา ให้ข่อย20กว่าตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12สวัสดีจ้า นี่ละได้น้องแมงดากับปลาทูนะจ้ะปลาทู ปลาทูกับน้องแมงดา